เหรอ
ให้มาถึงแล้วดูสตาร์ให้
เลซ้ายปะ
สตาร์ไม่มีพี่
มีสตาร์ไม่มี
ส่งเลซ้ายวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเอาไปเอาไป ถ้าเลซ้ายแล้วก็ไม่ทันแล้วเพราะมันน่าจะขึ้นรถขึ้นอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ตำรวจแม่งทำตามอินดี้จัดตอนเนี้ย
เลซ้ายมันอยู่มาเลซ้าย
ฮะ
มันอยู่มาเลซ้าย
ไม่รู้ได้ไงวะ
ไปก่อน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 
ไปครับ
เดี๋ยวค่อยไปก่อนเอากระทืบไปก่อน
มันจะพารถไปมันจะพารถ
ได้ปะสกัดได้ปะไปเหยียบที่เผาดิเหยียบที่เผาดิเหยียบที่เผาดิ เหยียบที่เผาเราเพื่อนดิเหยียบที่เผาเราเพื่อนดิ
เหยียบพี่เหยียบอยู่
โอเค
มันเผาได้นะผมไล่ให้อยู่
เผารถอะไรเผารถอะไรมา
นะเสร็จนะเสร็จนะไปหน้าเลเวลหน้าเลเวล
สวยสวย
หน้าไหว
ชนะไหวไหวไหวไล่ได้ไล่ได้
พังง่ายพังง่ายจัดเลย
ปั๊มได้เชิงอะไรนะน้อง
เข้าเลเวลเข้าเลเวล เดี๋ยวออกนะปั๊มหน้าเลเวล ไปแก้ววายแก้ววาย
โอเคโอเคโอเคเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ ไล่เฟิร์สคนหนึ่งนะไปไล่เฟิร์สคนหนึ่งนะ
กำลังไปทางปั๊มเดี๋ยวไปหน้าคอมโป กลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับหน้าคอมโปโทษทีโทษที
สวนครับครับ
คุยใหญ่
ครับปกติครับครับเล่นปกติครับเล่นปกติ
ใหญ่แล้วคุกใหญ่แล้วพี่
หน้าคุกหน้าคุกนะหน้าคุกหน้าขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ตรงไปเลยตรงไปเลยเฮ้ยมันดูช้าๆนะ
ช่องกลางช่องกลางช่องกลาง
นำเลยนำเลยรถกูนำเลย นำไม่ได้อีกสัตว์ ขวยขับอย่างเหนื่อยด้วย
กลับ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 
ตัวน้อง
ชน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 
อ๋อคนที่เสกไม่ใช่มูล
ทางซ้ายไป
ดักบนคนหนึ่งได้ดักบนคันหนึ่งด้วย ขึ้นบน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 
ให้อยู่ดักให้อยู่ดักอยู่
ไอ้ทางรถไฟ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ตามไปตามไปตามไป ขึ้นปั๊มเดี๋ยวกูดักล่างกูดักล่างกูดักล่างขึ้นไปกูดักล่าง
ออกขวาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ ปั๊มให้ปั๊มให้ปั๊มให้ปั๊มวนกลับ
ปั๊มไปปั๊มไปเพื่อนปั๊มไปปั๊มไป
ปั๊ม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 
กระเด็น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  กระเด็นกระเด็นกระเด็นไอ้ความอย่าชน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 ความมันพลิกยากไอ้ชนชนหน่อยมันความอีกมันจะพลิก เออความอยู่ความอยู่ความอยู่พี่ความอยู่ความอยู่
ให้พี่แจ็คมายิงได้รอชนให้มันความหน่อยชนให้มันความอย่างเดียว
ชนคนเดียวพอให้ไปแจ็คชนไหมให้ไปแจ็คชนไหม
เออได้ชนต่อเลยชนต่อเลยชนต่อเลย
กัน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 หน่อย
ต่อเลยชนต่อเลยชนต่อเลยชนต่อเลยบล็อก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 ใช่พี่บล็อกเออบล็อกเอาบล็อกเอา
ไม่เอาปั๊ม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 
สวยสวย
ปั๊มเลยปั๊มปั๊มปั๊มเลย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 ง่ายกว่าปั๊มง่ายกว่าปั๊มง่ายกว่าปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยมึงปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มอัดเลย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 
ปั๊มอย่าให้หลุดปั๊มอย่าให้หลุดต่อเรื่อย
พังแน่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 
เฮ้ยมันหลุดไปได้มันหลุดไปได้
จะพังแล้วเราช้าแล้วเราช้าแล้ว ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นปาดเลยปาดเลยปาดดิปาดตัวดิ สวย
สวยสวยมาก
ไม่หล่นหล่นปะหล่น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 
ลง
ตายไปตายไปตายไป
ตองมาตองมาตองมาตองตรงยาวตามไปดิตามไปดิ
เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหักขึ้นกลางหันแน่เดี๋ยวมันหักขึ้นกลางหันแน่
โดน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  เขาแหลมเขาแหลมเขาแหลม
อ๋อโอเคไม่หัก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 
มันจะลงน้ำหรือเปล่าพี่
ลงน้ำลงน้ำมันจะหาน้ำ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 
ไม่ได้พี่เราไม่เดือดไปน้ำ
ไม่ได้นานมันจะไปน้ำมันจะไปน้ำมันไปน้ำมัน
ไม่เรามีหน้ากากเรามีหน้ากากตามแม่งเลย
มึงอย่าให้ดับมึงอย่าให้ดับดิเอ้ยมึงเอาให้
อย่าขับรถลงไปดิอย่าขับรถลงไปใครขับลงไป
ผมกิ้งผมกิ้งล่วงเอาช่วยด้วย
โอ้ยตัดไอ้ตัว
ได้ปะได้ปะได้ปะ
มันได้ลงน้ำปะ
มันลงปะ
จะว่ายตามอยู่เหรอ
ยังมั้งยังไม่ลงมั้ง
ว่าวันนี้น่าจะไม่มีใครเล่นด้วยนะ ไปแล้ว
มันลงไปแล้วเหรอ
ไหนวะ
ลงน้ำไปแล้ว
ลงไปตรงไหนลงไปตรงไหน
พี่ตรงนู้นน่ะพี่เห็นปะตรงนั้นอ่ะ
ไปอยู่พี่เห็นไหมล่ะขาวๆเดี๋ยวผมว่ายตามให้
นู่นนู่น
เพื่อนว่ายตาม
เดี๋ยวพี่ส่ง
มีถังดำน้ำมึงเร็วกว่ามันอยู่แล้ว
ลักกี้
สงครามใต้น้ำสวย
เอาคอแมน
เอาความแมน
ไปวินเทอร์ปะเรา
เอาคอแมน
มีคนไปอยู่
เอาคอแมนเร็วๆเอาคอแมนเอาคอแมนไป ไม่มีมีดใช่มึงอ่ะ
ใช่พี่ ตามมาพี่เอ้ยของผมมาพี่ของผมมา
ลงไปลงไปลงไป สวยโทษโทษ เนี่ยได้ทีละตัวก็ได้ทีละตัวเว้ยไม่เป็นไรน้องเล่นได้เราเล่นได้ชิลมากอ่ะจะกี่ตัวก็เล่นได้หมดอ่ะ ขอแค่เจอพอ มึงตายแน่ มันไม่มีถังเว้ยมันโง่พวกเหี้ยเนี่ย
ข้างในน้ำมันเอาขึ้นมาห่อได้ป่ะพี่
ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าให้มันชุบแบบให้หมอมาชุบดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นท่านี่ไงท่าแบบท่าตัวโกงอ่ะ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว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 
เดี๋ยวอุ้มมันจีคาร์ดดีกว่าแม่งสังเกตศพยากกว่าว่ะ
พี่ต้องหาคนที่อุ้มแล้วศพปักแล้วพี่เอาไว้ตรงพี่อ่ะ
เออ
ไม่คนขับอ่ะต้อง
ไปขึ้นมาเอ้ยเออไม่เป็นท่าโก่งนี่หว่ามา เนี่ยไอ้ลองขึ้นรถพี่ดิลองขึ้นรถพี่ดิไอ้เลก้าลองขึ้นรถพี่ดิ เออเนี่ยต้องศพแบบนี้เอ้ยลองถือศพแทนเลก้าหน่อยให้เลก้าขับรถเหมือนเดิม รถเล็กอยู่ไหนอะ
พุ่งลงน้ำไปแล้วพี่
โอเคขึ้นมาก็ได้มึงอะถ้างั้นไม่มีรถละมาขึ้นมา
แม่งโดนเมกาโลดอนอ่ะเนี่ย
รถน่ะ
จะเอาถุงไหมพี่ผมมีถุงในตัวนะพี่
เดี๋ยว ห่อตรงไหนดีวะห่อนอกเมืองดีวะเราเล่นนอกเมืองไหม เล่นนอกเมือง เล่นนอกเมืองลีง่ายนอกเมืองโอเคอะไรเงี้ยไหม
ง่ายลีง่ายกว่า
เพราะว่าพวกเองก็ได้แบบไม่หลุดง่ายๆด้วย
ไปหาในเมือง
เออ
ทำอะไรชั่วๆ เจอกูเดี๋ยวกูไปหาจ้างประชาชนก่อน
วันนี้มันหนีหมดเลยเหรอวันนี้
กลัวพี่ไม่เห็นอ่ะ
เออวันนี้หนีหมดเลยเพราะคนแบบเข้ามา500เอง
เดี๋ยวไปหาจ้างประชาชนก่อนเว้ย
สวยนำทีมนำทัพหน่อยนำทัพ4 คน4 คน4 คนขอ4 คน4 คน
เว้ยตำรวจเว้ยเข้าเมืองเว้ยหาประชาชนจ้าง
4 คน4 คน
หนึ่ง เกียร์ได้เฉย
4 คน4 คนผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะไม่ติดนะ
เดี๋ยวหอมกัน
โอเคสวยสวย
ไม่เราไม่ห่อมันห่อกันเองได้ป่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าสมมติว่ามึงได้ตัวอาวุธจะหายอะมึงบอกพี่เดี๋ยวพี่ห่อให้ตัวนั้นอะ5 ล้านอะแต่มันต้องปล่อยศพบ้านในกฎอะ
กฎมันบอกว่าถ้าไม่มี story ห้ามห่อมั่วเด็ดขาด
ไม่เรามีเนี่ย ก็เรามี เรามีปัญหากับประชาชนบอกว่า
เราไปขอประชาชนมันได้เหรอพี่
จ้างไง
เขาบอกว่าห้ามห่อเล่นพี่
เราจ้างไง
แต่เราไม่ได้ห่อเล่น
เราห่อจริงเนี่ยเราห่อจริงไง
ได้พี่งั้นน่าจะได้
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าห่อเล่นหรือห่อจริงอ่ะไอ้เหี้ยฮะ ก็บอกว่าอุ้มแบบอุ้มโจรอะไรเงี้ยก็ได้เหรอน้องดับ อุ้มโจร ใช่ป่ะดับบอกเขาเป็นโจรแล้วจ้างเขาเป็นโจร
เออเขาคุยเขาว่าโจร
ให้เขาจกอ่ะให้เขาจกเองอ่ะ ให้เขาจกเองอ่ะ
เดี๋ยวก็ลงมาไม่ได้พี่ลงหัวไว้อีกโอ้ ปวดกะโหลก ตำรวจออกนอกเมืองนะ
ยังไม่ได้ห่อเลยเฮียกูยังไม่ได้ห่อเลยสัตว์รีบออกมาอีกแล้ว
ผมได้ประชาชนมาคนหนึ่ง
เออมึงบอกให้มันก็ต่อยหน้ามึงอะ
ไม่ มึงไปก้มให้มันนะเดี๋ยวกูไปถึงกูเห็นมันจกมึงกูแทงมัน
เออมึงก้มให้มันดิกูขอต่อหน้ามันดิ
เดี๋ยวเขาใส่ชุดแต่
อะไรก้าอะไรก้าคันนี้ไล่ชนตำรวจดิอ๋อนี่เขาไปไล่ชนตำรวจ
ขับไอ้นี่ดีกว่าแท็ก
แท็กเหรอไอ้เจ้าแท็กเหรอ
ไอ้ทันอะ
โอเค งั้นพี่ไปเก็บ
พี่ซันเอาแท็กมาแลกกับไอเลก้าหน่อยได้ปะ
ไอ้ซันมาขับรถบนดิไอ้ซันโอเค
อ๋อไอ้โทเอามาแลกกับรถประมูลหน่อยเพื่อน
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อยู่บนเลยเพื่อน
มา อุ้มมาเอ้ยมึงอุ้มไปดิอุ้มมาเดี๋ยวกูอุ้มเองโอเคเนี้ยขึ้นมาเลยขึ้นหลังรถมาเลยเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวผู้อื่นชน
พี่ทันเอ้ยพี่
อุ้มมาใครอุ้มขวาไปนั่งหลังไปนั่งหลังซ้ายไปนั่งหลังซ้ายไปนั่งหลังซ้าย
ได้
เออขึ้นมาลักกี้ขึ้นมานั่งเบาะเบาะข้างสวย สวย
แม็กโก้บอกว่าเมืองอ่ะ
ตำรวจฮะ
ตาเก้มึงดูหลังมาป่ะ
ได้
พี่ขึ้นเขานะ
ผมมาถึงเลเวลล่างผมไม่เห็นวิแววใครเลยวะพี่
วันนี้เขาไม่เข้ากันเปล่า แบบขาดหัวเรือป่ะขาดหัวเรือป่ะ
พี่แจ็คพี่
เรโน่นี่ของใครอ่ะ
คือผมเห็นผมลองขับรถไอมอนน่ะที่มันนั่งสี่อ่ะพี่คือคันนั้นน่ะมันเล่นเขาดีมากนะพี่
ใช่เหรอ
ครับมันติดเลยอ่ะเขาอ่ะมันไม่นี่เลย
ไม่เด้งเลยอ่ะ
มันไม่เด้งพี่มันไม่เด้งเลย แล้วก็มันจะปิดมิดด้วยไอ้ศพเนี่ย
อ้าวเหรอแล้วเฮียมันไม่มาอุ้มวะ
เพราะว่ามันก่อนผมอุ้มกับไอ้จอน
บอกต้นกล้าดิบอกต้นกล้าเอาลงสับดิ
พี่เธอไม่บอกดิ
เบิกรถมาหน่อยบ้างเอ้ยน้อง มอน ไหนวะ
ก่อนเลย
มอนสี่
ฝั่งอยู่บ้านซิกซิกเยนะครับ
มาเบิกไม้หน่อยดิ
ขับเพื่อนบนเขาอะน้องขับเพื่อนบนเขาเลยต้นกล้าให้เพื่อนขับเพื่อนมาคันคนนึงเนี่ย
บนคอเคนบนคอเคน
พี่เมืองบนในตำรวจสองคันนะ
ยังห่อยังไม่อยาก
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
แล้วผมได้ประชาชนมาแล้ว
ตำรวจอยู่เขาไอ้นี่นะอยู่เขาตัดไม้นะคันหนึ่ง
เออฮัลโหล
ฮัลโหลบอสบอสเลขอะไรอ่ะ
ครับผม 49
เดี๋ยวผมอ่ะเอากระสุนยัดรถโลแล้วบอสก็เปิดจากตู้แดงได้เลย
โอเคโอเค
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้โวยวายใช่ปะ
คันดังๆอ่ะใช่น้องคันนั้นแหละ เอ็งหารอได้น้องมาพี่มีเวลาเอง5 ทีอะดับกลุ่มเองอะ
ไอ้นี่ให้ผมไอ้ไปขับในเมืองวะพี่แจ็ค
ได้นะเอ็งขออะไรอะ
แล้ว
เออ
ตำรวจขึ้นโคเคนแล้วนะพี่แจ็ค ก็เลยต้องขึ้นโคเคนนะ เล็กสั้นขาวนี่เพื่อนเราวะ
เพื่อนเรา
โอเคคิดว่า6 จุด
เขาไม่สังเกต
อ๋อเลย
บนยอดมีแม็กม่วงคันหนึ่งนะ
แสดงว่ามันกดเคสไปตอนนั้น
ชนให้ตกเขา
ตอน45พี่ ไอ้มันกดไปแล้วพี่มันกดเคส
นะเว้ยฝั่งบ้านนครบาล
มันเด้งอยู่เนี่ยมันกดเคสแล้ว
อ๋อถ้าคือถ้ามันเด้งมันกดเคสเหรอ
ครับพี่มันเด้งเคสกับเด้งปกติมันต่างกันพี่
อ๋อเหรอ จะบอกแล้วกูเกมเร็วขนาดเนี้ย ทิ้งตกฮะโดน
มันอยู่ทางขึ้นโคเคนนะ
ว่าไงตอน กูอุ้มอยู่เพื่อน เรามึงตกน้ำมึงโทรหาไอ้พวกนั้นเลย รถสี่ว่างอ่ะเพราะว่าไอ้กล้าขับประมูลอ่ะ
ไอ้มันเรื่องปกติฮะเนี่ย
ไม่น่าใช่นะพี่มันน่ากดเด้ง
แม็กซ์อยู่บนโคเคนนะครับ
ตำรวจอยู่เมืองบนคันหนึ่งนะครับพี่
โอเค
ไอ้เหี้ยโง่มึงกลัวเขาไม่เห็นศพมึงหรอ
แท็กกับแม็กซ์ นะ
มีแท็กบนยอด
มันกดเคสได้กี่นาทีอ่ะ
3
ชนลงไปเลยชนลงไปเลย
50มันกดได้
ประมาณ50ทีมันกดได้ก็
อ๋อเมื่อกี้หมอมันพุ่งมาเลยครับเพราะเองรู้เพราะหมอพุ่งมา
ครับพี่
ไอ้ตำรวจขึ้นไปทำไมครับถามปั่นมาดิให้มันไล่อ่ะ
เฮ้ยมีใครรับเพื่อนได้ป่ะเพื่อนขับรถตกน้ำอยู่ที่เขื่อนอ่ะ พี่จอนอ่ะ
ไปรับไอ้ตอนหน่อยดิ
เหี้ยจอนอีกแล้วไอ้สัตว์
รถใครว่างอ่ะ
เวลากูให้โดดไม่โดดไอ้เหี้ย
พี่จอนอยู่คนเดียวใช่ป่ะผม
ใช่ไปรับมามึงโทรไปหาเขาอ่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเอาให้ตกเขาดิเอาให้ตกเขา
เข้าไปทางเขาตัดไม้นะ
แค่นี้น่าจะไม่เกิน2 ทุ่มครึ่งนะครับ
อ๋อประชาชนอยู่ในเมืองนะครับ
โอเคลอง ถ้าเขาถามว่าห่ออะไรมึงก็บอกว่ามันปล้นผมครับมันจะปล้นผม
ครับพี่
เอาบินขึ้นมายอดนะ
ผมไปจกปูนอ่ะ
ฮออยู่ยอดโคเคนนะพี่ฮออยู่ยอด
โอเค
วนกลับไปตัดไม้ละ
ใกล้ถึงยอดยังพี่ไอ้โวยวายอ่ะ
ไม่กูไม่อยู่โอเคแล้วน้อง
ตำรวจบินออกโคเคนแล้วนะครับพี่แจ็คไปทางบ้านนครบาล
นั่นไงมาแล้วมาแล้วลักกี้ มันกดเคสไปก่อน47ป่ะ
ประมาณตอนนี้49แสดงว่ามันกดก่อน
โอ้คันนะ
ประมาณ52พี่52มันจะ
ปวดสวนขึ้นไปทางบนเยอะนะพี่
พี่จะให้ผมห่อเลยไหม
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย จะซ่อมก่อนนะ มาแล้วห่อมาแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นขอจงไม่เห็นกูไม่เห็นกูมันเห็นแล้ว
ตาดีเกิน
มันมาไวไปปะวะ ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะ
แถวค่ายทหาร2 คันเลยนะแม็กเลย
ผมว่าไม่เห็นนะพี่ไม่ได้ขับมาทาง
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
ไปทางแล้วพี่
แสดงว่ามันกดตรงนั้นอ่ะพี่
ว้า
เป๊ะเลย <laughs> จับ3 นาทีพี่ประมาณ52อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
พี่เอ้ยหนีพอเจอ
เขาบอกว่าเก็บเตาเก็บเตาเก็บเตาตอนแรกอันหนึ่ง
เอามาความอยู่เดี๋ยวเราอยู่มาดิ
เก็บเตาเก็บเตาเก็บเตา ตอนมาสองคันตอนมา
แตกอีกหน้าขวาแตก
แตกแล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่ง
ต้องทำอยู่
นี่กำลังขึ้นเขาค่ายทหาร มาหน่อยมาหน่อย ฟังเก็บเต่านะเพื่อน
ถึงแล้ว
ก็จะสองคันนะรีบมานะรีบมารีบมา
ไปช่วยพี่แจ็คหน่อยเดี๋ยวกูเอาเคสไปช่วย กูกำลังจะ
เยอะนะเพื่อนเยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
ตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่ฝั่งค่ายทหารค่ายทหาร บนเขาบนเขาบนเขา
ตัดนี้อยู่พี่ตัดนี้อยู่ตัดนี้อยู่ตัดนี้อยู่ ตัดเรื่อยๆเลยพี่ตัดเรื่อยๆเลย
รถตำรวจประมาณ5 คันนะแล้วก็ฮอคันฮอลำหนึ่ง
เอารถไอมอนอ่ะมาเทรดอะเทรดได้
ไอ้เหี้ยนี่กูต้องตีใช่ปะขอพูดขอเหี้ยอะไรมาหมดเต็มบบใช่ปะมึงอะเต็มบบใช่ปะ ได้เดี๋ยวกูจะแจ้งมึงเรื่องเด้งศพนะไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่กดกูต้องตีอ่ะฮะไอ้เด็กเป็ดไอ้หน้าเหี้ย เล่นดีไม่เป็นใช่ปะมึงอะเดี๋ยวมึงก็แตกแน่ไอ้สัตว์ กูต้องตีนักใช่ปะ แก๊งโสกังไอ้เหี้ยอยากมีบทจัดเลยนะมึงอะ
มีรถ350เอ็น
มันเป็นรถรอประมูลนะครับ
นั่งหัวล้อคุยอะไรสัตว์ฮะ ลูกพี่มึงหนีกูหัวโคตรอยู่เลยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้แก๊งเสี่ยว
อยู่ไปแจ้งความ
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะตัดแท็กอยู่ข้างล่างให้อยู่
อยู่บนอยู่บน
ตอนนี้เพื่อนอยู่เขาค่ายทหารบนยอดเหินไป
เรื่องทำควยแล้วไอ้เหี้ยขยะ
ไปฝั่ง บ้านนครบาล หันไปเหินเล่นอยู่ตรงเขาเลย ฝั่งค่าย
ฝั่งค่าย
ตุนพี่แจ็คตุนตามหลังพี่แจ็ค5 คัน
แตกสามมาเพื่อนแตกสามมาแล้ว
โอ้ยเยอะสัตว์เฮ้ย350โลมาไงเนี่ย
อยู่ไล่ชนได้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 อยู่
350โลใครมาวะ
ของผมกูชนเยอะมาก
ชนชนชน
เยอะนะเพื่อนเยอะนะเยอะจัดเลย
โอ้ยเยอะสอนอมาทั้งสอนอเลย
ชนอยู่ชนอยู่
ที่ไหนเราช่วยรับจอดมา
ตำรวจไม่ใช้ปืนจริงนะเว้ยมีผบใช้ปืนจริง
เดินทาง
ร่วง
ค่ายทหารตรงฝั่งโพหอม
ไม่ลองไป
มันใช้ได้ใช่ป่ะ350โล
ใช้ได้ครับอุ้มไม่ได้ใช้ได้อุ้มไม่ได้
ใช้รถลงไม่ได้เลยมันใช้รถลงไม่ได้เลย
ไม่ได้
เป็น TC มันเป็นกฎ TC อันนั้นอ่ะ
เออแล้วกด TC นะ
ใช่นะมันกด TC อะ
โอ้คัดให้หน่อยบ้างคัดให้หน่อยคัดให้หน่อย
คัดอยู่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 จะพังยาวหน่อยพี่
คันม่วงมั้งมึงคัดคันม่วง
ค่ายทหารน้องอยู่ค่ายทหารอยู่ค่ายทหาร
ใกล้สุดเลยตอนนี้
อยู่ค่ายทหารตรงกลางเขาเลย
ไปกำลังไปกำลังไป
อยู่พี่แจ็คกำลังพยายามจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ตัวขวาง
ชนเลยครับชนเลยครับชนกันเองครับชนกันเอง
เฮ้ยลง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 
ตกตกเพื่อนตกเพื่อนตก
วงไปวง
ตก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 ใครอยู่ก็อยู่ไปไล่เหี้ยใครอยู่ก็อยู่ในวงอะ ไปไล่สัตว์
มันยังไล่อยู่วะมันไม่ไล่ละ
แยกย้ายน้องแยกย้ายรอรับเพื่อนในคุกเลย
เลยตามพี่อะไรเงี้ย
มันเอาเคสนี้ก่อนมันรู้มันเอาเคสนี้ก่อนมันรู้เคสนี้นี่ไหม
เคสหลอกปล่อยทิ้งเลยก็ได้
ทิ้งเถอะทิ้งเถอะเสียเวลา
กระดาษเททรายกระดาษเททราย
ทิ้งเลยทิ้ง
กระดาษเททราย
บอกว่าเดี๋ยวติดต่อไป
มันจะเอาไปส่งที่สองที่พี่คือ
เมืองบน
ไปเมืองบน
โอเค
สองที่นะมันใกล้ๆกันเลย
เมื่อกี้ไม่ตั้งตัวด้วยไอ้เหี้ย จ่าเอ๋อะ เหินไม่ข้ามเหินข้ามจบเลย